ตัวนี้คือลูกของแม่สีนวลนะครับ เป็นลูกผสมชาโรเล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อเป็นสิงโตขาวนะครับ ชื่อปีใหม่ อายุตอนนี้ก็เกือบจะหนึ่งขวบแล้ว ส่วนสูงประมาณหนึ่งเมตรครับ ลักษณะความชื่นชอบของผมที่มีต่อลูกวัวตัวนี้ก็คืออย่างแรกนะครับ หลังตรงครับ หลังตรงเป็นลักษณะของชาโรเล่ แล้วก็ท้องครับ ท้องใหญ่เก็บอาหารได้เยอะนะครับ แล้วก็เฟรมไม่ใหญ่มาก และดูเนื้อครับมีเนื้อครับ เป็นวัวตัวเมียที่มีเนื้อดีเลยทีเดียวนะครับ หลายคนกังวลว่าวัวไทยตัวเล็กเฟรมเล็กนะครับ ถ้าใส่น้ำเชื้อพ่อพันธุ์เลือดร้อยเนี่ยจะคลอดยากไหม ตัวนี้ คลอดง่ายมากเลยครับ เรียกว่าลักคลอดเลยดีกว่า คลอดแบบเจ้าของไม่รู้ตัวนะครับ โผล่มาอีกทีก็ลูกวิ่งตามมาแล้วครับ ตัวอื่นอาจจะไม่รู้ อ่า ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวนี้คลอดง่ายมาก นะครับ เสียอย่างเดียวครับ คือไม่ได้กินน้อง